วิดีโอ
วันนี้เดี๋ยวเราจะ เราจะปล่อยปลาบึกไว้ก่อนนะครับโอ้โหเนี่ย
กด
นี่ครับ
ใหญ่คักว่า
เนี่ย
งึดหลาย
นี่ครับมาดูนี่ครับดูนี่
กดเสียงกดเสียงเนี่ยบ่มีเสียง
โอ้ยโอ้ย
กดเสียงจังหน่อย เออ
เออ
นี่ครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยไว้ก่อนนะครับสงสารเขาเดี๋ยว ค่อยว่ากันทีหลังครับ
ยื้อใหญ่คักว่า
เดี๋ยวดูดูครับ
เว้ย
อะไรนั่นทำมาจากเดียวอ่ะเนี่ย
ไม่ทำไมหงายท้องงั้นน่ะ
บ่แม่นสิได้คั่วติ
แต่ว่าข้าวของคนคนหรอก
ไม่เขายังน็อกน้ำอยู่เขายังน็อกน้ำอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอดูก่อน
นอนอยู่ไหน
นะ หงายท้องแล้วหงายท้องเลยอ่ะ โอ้ยจะรอดไหมลูกจะรอดไหมเนี่ย ไม่อยากจะทำอะไรเลยเนี่ย
แสดงหาเรื่อง บ้าแค่นอน แสดงก็นอนอ่ะนอนบนหรือเปล่า
นี่ครับ
เอา
ลองยาหรือเปล่า
เฮ้ยเขายังเขายังดิ้นอยู่ยังดิ้นอยู่
ลองหมาแมวไหม เออลองไอ้แมวนรกอ่ะ
ยังดิ้นอยู่ยังดิ้นอยู่ เอา อย่างหงายท้องหงายท้องนะแต่ถ้าเขาหงายหลังขึ้นมาก็โอเคอยู่ เพราะว่าเขายังปรับสภาพน้ำไม่ได้ไง
บ่รอดดอกเดี๋ยวเนื้อมันสิบ่แซ่บคั่วโลด
เดี๋ยวต้องดูต้องรอรอดูก่อน
อืมเนี่ยเพราะว่าขาดอากาศหายใจ
เมื่อกี้ผม ปล่อยปลาบึกไว้นะครับ ว่ากะว่าจะให้เขารอดถึงพรุ่งนี้เช้านะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะรอดไหมเลยเดี๋ยวผมจะลองไปดูดูนะครับ ปลาบึกตัวนี้สิบเอ็ดโลนะครับซื้อมาเมื่อกี้ตัวละห้าร้อยบาท กะว่าจะให้เขารอดนะครับแต่ว่าไม่รู้จะรอดไหมเดี๋ยวจะดูครับ หงายท้องนะครับ ไม่รอดเลยครับ เสียดายครับกะว่าจะให้เขารอดนะครับ เพราะว่าซื้อมาตัวละห้าร้อยบาทนะฮะ กะว่าจะมาปล่อยในอ่างนี้ให้เขารอดแต่ก็ไม่รอดแล้ว โอเคครับ โอ้โห น่าเสียดายครับ น่าจะให้น่าจะรอด เขาเริ่มแข็งเริ่ม แข็งแล้วครับ นิ่งสนิทเลย เสียดายจริงๆ อยากให้เขารอดครับแต่ว่าเขาไม่รอด แต่ว่ากว่าจะมาถึงก็ประมาณสิบกิโลนะครับเขา ที่สั่งเข้ามา เสียดายจริง เสียดายครับตอนนี้เขาเขาตายไปแล้วครับ ผมจะต้องทำแล้วครับเพราะว่ามัน เก็บไว้ไม่ได้ครับเด็กบอกเขาจะเน่าพรุ่งนี้เช้า กะว่าจะให้เขารอดแต่เขาก็ไม่รอดครับ ผมจะต้องทำแล้วล่ะ ปลาบึกครับสิบเอ็ดโล คงจะต้องทำเข้าตู้เย็นไว้ก่อนนะ โอ้ ทำลำบากอยู่ครับ รู้สึกว่าเขาจะไข่ด้วยนะครับปลาไข่ด้วย
อยู่นี่มันก็ได้อยู่สองหมื่นห้าสองหมื่นห้าอยู่นี่มันก็ได้อยู่ ได้อยู่แต่ว่ากู โอ้บักน้อยนะมันโทรมาหากูบักน้อยอ่ะอยู่ในบ้านเลยว่าบักน้อยอ่ะมันไม่ให้กูไปอยู่มุกดาหารให้กูรักษา
โอ้เสียดายมากครับปลาไข่ด้วย ไม่น่าเชื่อเลย อยากให้เขารอดครับ ไข่เต็มท้องเลยครับเนี่ย โหน่าเสียดายจริงๆ ถ้าออกลูกมาได้อีกเยอะมากเลยครับเนี่ย เสียดายน่าดูเลย นี่คือไข่ของเขาทั้งหมดเลยครับ เยอะมาก กำมังเหรอ
ไปครับ มันเมาหนังเลย
คุณบ้าอะไรเสียงดังยิบหายเลย
แล้วก็
นี่นี่ก็ได้ เนื้อเยอะเขาเยอะมากเลยครับ อันนี้เราจะเอา เป็นแบบต้ม สำหรับต้ม ต้มซุปหรือต้มโคล้งก็ได้อะไร แล้วก็จะเอาเนื้อไว้ลวกจิ้มนะ สิบเอ็ดโลครับปลาบึกตัวนี้ เสียดายที่เขาตายอยากให้เขารอดจะไม่ไม่รอดเลย ก็จะ ต้องทำนะครับ นี่วางมีดไปไหนละ เสียดายจริงๆเลยครับ ก็จะต้อง
กูที่เหลือจัดเลย
ใจเย็นครับเดี๋ยวจัดการให้เรียบร้อยครับ
จัดเลยจัดเลย โอ้โหเหนือ
มีดยังสับไม่เข้าเลยอ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาช่วงนี้สำหรับต้มยำครับส่วนนี้ก็จะลวกจิ้มอะไรก็ว่าไป
โอเคโอเค
นะเพราะว่ามันต้องทำเขาไง
เย่
ปลาสดๆเลยครับ จะให้เขารอดแต่เขาไม่รอด โอ้โหปวดแขน
สับเทียบมาเข่าเลย
สับไม่มีดไปเข้ามีดบิดแล้วป่ะ เต็มท้อง ไข่เต็มท้องเลยอ่ะ
มีไข่บ่
เสียดายจริงๆอ่ะไข่เนี่ย
โอ้
ไข่เต็มท้องเลยอ่ะดูดิ
ปอ ต้มแต่ไข่ก็พอแล้ว
เนี่ยถ้าเขาออกลูกมาเราจะได้ปลามหาศาลเลยอ่ะ แต่น่าเสียดายจริงๆ แต่ก็คือเราไม่ได้จับมานะครับมีคนอื่นมีคนจับมาให้เรา เราก็ไม่ได้ทำไง เราไม่ได้จับเอง จะได้อาบน้ำไหมวันนี้
ต้มแต่กระดูกก็พอแล้ว
นี่ก็นี่ก็เหลือเฟือแล้วครับ เขาก็เป็นอาหารเราครับอย่า
นี่เหลือมสวายหรือปลา
ปลาบึกปลาบึกครับ
ปลาบึกบ่
ถ้าปลาสวายจะปากแหลมนิดนึง
อืม
แต่ถ้าเราเราดูจากตรงเนี้ยเราจะรู้เลยว่า
อืม
ปลาสวายจะมีมีฟันคม แต่ว่าปลาบึกจะไม่มีฟันคม
อื ม
เนี่ยเรารูปตรงนี้ได้เลยเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเนี่ย ปลาบึกจะไม่มีฟันคม
อืม
แต่ว่าปลาสวายมีฟันคม เนี่ยตรงปากเขาเนี่ยตรงปากเขาเนี่ยปลาสวายจะหัวแหลม
อืม อืม
หัวแหลมหัวแหลมประมาณนี้เนี่ยแต่ว่าปลาบึกจะหัวมนเสมอ
อื
หัวต้มยำดิเป็น
ม
อ่า
หมอเนี่ย หมอยังไม่ได้ต้มยำ
พาหัวเลยพี่เหลิม
หืม
พาหัวเลย
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเขาว่าอัดอยู่
เออกะอาดนี่แหละกะอาด
เดี๋ยวมีส่วนร่วมใช่ไหม
ส่วนร่วมมั่งดี
เออโอเคครับโอเคครับ ปลาตัวนี้ซื้อ
มีส่วนร่วมนิดนึง
ครับปลาตัวนี้ซื้อมาห้าร้อยนะครับ ซื้อมาห้าร้อยสิบเอ็ดโลครับปลาบึกตัวสิบเอ็ดโลซื้อมาห้าร้อย
ใหญ่ปุ๊ด
ไม่รอดมันต้องทำมันเนาะจะเลี้ยงอยู่
คืออยากจะอยากจะเลี้ยงอยู่ครับ แต่ว่าเขาไม่รอด เพราะเห็นแล้วก็เสียดายครับ เพราะว่าไข่เขาเต็มท้องอยู่
โอ้โหไข่ ยอด
เลี้ยงไว้ดูเล่นก็โอเคอยู่ แต่ว่ามัน ไม่รู้จะทำไง เพราะว่าเขาหงายท้องแล้วอะ แค่เพราะเนื้อกระโครงกระดูกนี่ก็กินไม่หมดแล้วครับ
ยังไงพี่เหลิม
อันนี้กระเพาะเขาไม่เอา อันนี้ดูแล้วไม่มีอะไรน่ากิน
แต่มัน
อ๋อ
วอกหิงวอกหิง
อันนี้ไม่มีอะไรน่ากิน
บ่ดีเห็นบ่
มันไม่ดี
บ่ดีเห็นบ่
เดี๋ยวดูก่อน
จัดไปจัดไป
น่าเสียดายจริง เพราะว่ามัน ไข่เนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นแสนหรือเป็นล้านครับเนี่ย
โอ้ออกไปอีกล้าน
ดูพวงไข่เนี่ย
อีกเป็นล้านตัว
ครับ แต่ว่าก็ต้อง ยอมรับไปตามนั้นแหละครับ ผมก็ไม่อยากจะทำเขาหรอก
ก๊อฟมีถุงไหมล่ะก๊อฟ
เดี๋ยวใส่ถุงใส่ตู้เย็น
ต้องใส่ถุงไม่ใช่บ่
มีอยู่นี่
เออ
ใส่ตู้เย็น เดี๋ยวเก็บกดมัน
แล้วเปิดออฟฟิศได้อยู่บ่ไอ้พี่เหลิม
ได้อยู่ได้อยู่
ยังเพิ่งเปิดวันไหน
แล้วพัดก็นี่คือโครงกระดูกครับ ส่วนที่นี้จะเป็นเนื้อ เนื้อล้วนๆเลย ตรงนี้เป็นเนื้อล้วนๆเลย อันนี้ก็จะเป็นครีบครีบหลัง ที่ยังมีเนื้ออยู่
แต่นี่ละหัวเนี่ยจะผ่าได้ไงมีดผ่าไม่เข้า
ตัวนี้เป็นเป็นหางครับ
แล้วหัวมัน
ก็เดี๋ยวหัวผมจะหามีดใหม่มาสับ
ไปเลยเอาอีขอมาสับแล้ว
ส่วนหัวครับต้องใช้มีดนี้พอขอครับเป็นมรดก ตกทอดจากพ่อครับ
เดี๋ยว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 
นี่ โอ้โห เดี๋ยวนี้ผมต้องเอาตับเขาออกก่อน ตับใหญ่มาก
โอ้นั่นมันคุ้มเลยเนอะ
นี่ครับตับเขาครับ ใหญ่จริง ใส่นี่ก่อนแล้ว
เอาคีมก
นี่ครับ
มกดอก แบบ คน เฮ้ย คนแบบ แต่ฟันข้อคนขาดแล้ว
รอเลยครับ
โอ้เจอแต่หัวกับเครื่องในนี่ก็จบแล้ว
ต้มเนาะ
อืม
ต้มอื่นแบบ
เลือดกระเด็นเลยครับ เฮ้ย
ไม่ได้สร้างเลิฟมันเศร้าไม่ได้กินหรอก
แม่นปะ
สื่อมันก็กินกันแหละ
เลือดซาดเลยครับ
โอเคครับผม เรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหต้องล้างแล้วครับ
น้ำวะ
เอาเอาน้ำกับขันมันหน่อย
ไอ้ เดี๋ยวหาน้ำหน่อย
เปลี่ยนน้ำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเลย
อืมสุดยอดเลยว่ะ
เฉพาะอันนี้ก็ ทำชาบูหรือว่าอะไรก็
จุ่มจิม
สบายเลยครับเนี่ยเนี่ย
จุ่มจิมจุ่มจิม
จุ่มจิ้มก็ได้จิ้มจุ่มก็ได้เลยครับเนี่ยสบายเลยครับ
อืม
เนี่ย
เฉพาะเนื้อ
เฉพาะเนื้อครับเนี่ย เห็นไหมสวยมาก
โอ้ยวัวเล็กๆนี่เองอ่ะตัวหนึ่ง
ครับ อันนี้ปลาบึกนะครับ เสียดายตรงที่เขาน่าจะรอด โอเคนะครับผม